สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยนะคะ ครั้งที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในการเรียนเนี่ยคุณครูจะอัดเป็นคลิปไว้ให้นะคะ ไม่ใช่เป็นการไลฟ์สดหรือถ่ายทอดสด ฉะนั้นนักเรียนเนี่ยสามารถ ที่จะกลับมาดูย้อนหลังได้ หรือระหว่างที่ดูเนี่ยสามารถกรอกลับได้ ถ้าฟังไม่ทัน หรือว่ากดหยุดไว้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการจะจดตาม สามารถกรอกลับดูซ้ำทบทวนได้อีกหลายๆรอบเลยค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องคำและความหมายของคำนะคะ เป็นเรื่องที่เราเคยเรียนกันไปแล้วตอนป ห้า วันนี้ก็จะมาทบทวนนะคะ แล้วก็ อธิบายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าคำกับความหมายของคำเนี่ยคืออะไร คำและความหมายของคำ คำคืออะไรคะเด็กๆ เคยเรียนกันไปแล้ว คำนะคะก็คือ เสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย คำนะคะคือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย ถ้าไม่มีความหมายเป็นคำไหม ไม่เป็นนะคะ คำเนี่ยคือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วต้องมีความหมายเท่านั้น แล้วการที่เกิดคำคำหนึ่งได้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เราจะมาดูกันที่ส่วนประกอบของคำนะคะ เรื่องนี้เราเคยเรียนกันไปแล้วนะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันใหม่ ส่วนประกอบของคำนะคะ จะประกอบด้วย หนึ่ง พยัญชนะต้น นั่นก็คือพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวเลย กอไก่ขอไข่ข้อควายนะคะ เรียงไปจนถึงฮอนกฮูกนะคะ สามารถเป็นพยัญชนะต้นได้หมดทุกตัว ต่อมาส่วนที่สองก็คือสระนะคะ สระ ส่วนที่สามคือพยัญชนะท้ายกับตัวสะกด และส่วนที่สี่ก็คือวรรณยุกต์ เราลองมาดูนะคะว่าส่วนประกอบของคำเนี่ย จะแบ่งออกมาเป็นยังไงได้บ้าง อะลองที่คำว่าช้าง คำว่าช้างนะคะ ช้าง พยัญชนะต้นคือ ชอช้าง พยัญชนะต้นนะคะ ตัวชอช้าง แล้วสระล่ะคะเด็กๆ สระคืออะไร สระก็คือสระ สระอานะคะ ตัวสะกดล่ะคะ ตัวสะกด ตัวสะกด ตัวงอ งองูก็คือแม่ กง และสุดท้ายวรรณยุกต์ วรรณยุกต์รูป โทนะคะ แต่ว่าเสียงจะเป็นเสียง เสียงตรีนะคะ ลองผันดูนะ คำว่าช้างจะเป็นเสียงตรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของคำนะคะ ว่าในคำคำหนึ่งเนี่ยการจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยจะต้องประกอบด้วยพยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด แล้วก็วรรณยุกต์นะคะ แล้วคำจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยต้องเป็นเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมายเท่านั้น ถ้าไม่มีความหมายเนี่ยจะไม่ถือว่าเป็นคำนะคะ อย่างเนี่ยช้างมีความหมายไหมลูก มีนะคะ ช้างหมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ตัวใหญ่ๆ อ่า มีงวง มีงาแบบนี้นะคะ เราจะนึกภาพออกเลยว่าพอพูดถึงคำว่าช้างปุ๊บเนี่ยทุกคนจะคิดเห็นตรงกันว่าหมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าคำ เพราะคำคือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วต้องมีความหมาย ทีนี้ความหมายของคำ อ่ะ ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ คำคือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย ความหมายของคำแต่ละคำเนี่ยยังจะมีแบ่งแยกย่อยออกได้อีกนะคะ อ่ะ เราลองมาดูคำนี้ นี่ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปที่ขึ้นบนจอ เป็นรูปของดาวนะคะ แล้วความหมายของดาวคืออะไรคะ เวลาเราพูดถึงดาวปุ๊บ สิ่งที่เรานึกขึ้นมาเป็นภาพเลยก็คือเป็นแสงระยิบระยับนะคะ สิ่งที่เห็นเป็นดวง มีแสงระยิบระยับในท้องฟ้าเวลามืดในตอนกลางคืนอย่างนี้นะคะ แต่ความหมายของดาวยังมีอีกหนึ่งความหมาย ใครรู้บ้าง อ่า เรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือ บุคคลที่เด่นในทางใดทางหนึ่ง ฉะนั้นดาวเนี่ยมีสองความหมายแล้วนะคะ ความหมายแรกคือสิ่งที่เห็นเป็นดวงมีแสงระยิบระยับในเวลากลางคืนนะคะ บนท้องฟ้า กับดาวอีกหนึ่งความหมายก็คือบุคคลที่เด่นในทางใดทางหนึ่ง ซึ่งความหมาย ทั้งสองความหมายนี้นะคะ เขาจะมีชื่อเรียกอยู่ ถ้าหมายถึงสิ่งที่เห็นเป็นดวงมีแสงระยิบระยับเนี่ย เขาจะหมายถึงความหมายโดยตรงนะคะ เป็นความหมายตรงตัวเลยตามพจนานุกรม แต่ถ้าหมายถึงบุคคลที่เด่นในทางใดทางหนึ่ง จะเป็นความหมายโดยนัย ความหมายแฝงนะคะ เราลองมาดูตัวอย่าง อ่า รูปนี้นะคะ รูป รูปอะไรเอ่ย รูปหมู คุณครูมีสองประโยคมาให้ ประโยคแรก ฉันชอบกินหมูกระทะ กับประโยคที่สอง ข้อสอบภาษาไทยหมูมากเลย หนูคิดว่าหมูตัวไหนเป็นความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยคะ หมูสีแดงเป็นความหมายโดย ตรงนะคะ เพราะเราจะหมายถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นเนื้อหมูเนี่ยเอามาทำหมูกระทะ แต่ถ้าเป็นหมูสีเขียว จะเป็นความหมายโดยนัย ซึ่งมีความหมายว่าง่าย ข้อสอบภาษาไทยเนี่ยหมูมากเลย หมายความว่าข้อสอบภาษาไทยเนี่ยง่ายมากเลย อีกอันนึงนะคะ เก้าอี้ อ่ะ สอสอแย่งเก้าอี้ในสภากัน เก้าอี้นะที่นี้เนี่ยเป็นความหมายโดยตรงหรือความหมายโดยนัยคะ ถ้าเป็นความหมายโดยตรง เก้าอี้เนี่ยจะหมายถึงสิ่งที่เราเนี่ยเอาไว้ใช้นั่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยล่ะ จะหมายถึงอะไร สอสอเนี่ยเขาเล่นเก้าอี้ดนตรีกันหรือเปล่า หรือเขาแย่งเก้าอี้ในความหมายไหน อ่ะ เรามาดูนะคะเฉลย อ่ะ กับฉันนั่งเก้าอี้ในห้องเรียนนี่ สองอันนี้ อะไรจะหมายถึงเก้าอี้โดยตรง อะไรจะหมายถึงเก้าอี้โดยนัย เก้าอี้ที่สสแย่งกันณที่นี้เป็นความหมายโดย โดยนัยนะคะ จะหมายถึงตำแหน่ง เขาจะแย่งตำแหน่งกัน แต่ถ้าเป็นเก้าอี้ตัวสีแดง เก้าอี้ที่เรานั่งในห้องเรียนน่ะ จะเป็นความหมายโดยตรง หมายถึงสิ่งของที่เอาไว้ใช้นั่งค่ะ ดังนั้นนะคะ ความหมายของคำจะแบ่งออกเป็นสองแบบ คือความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยนะคะ ความหมายโดยตรง คือความหมายตรงตามตัวพจนานุกรม และความหมายโดยนัยเนี่ยจะเป็นความหมายที่เป็นความหมายแฝง มักใช้เป็นคำเปรียบเทียบนะคะ
ค่ะทีนี้นะคะพอเราเรียนเรียนเรื่องคำและความหมายเสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกครั้งที่มีการเรียนออนไลน์คุณครูอยากให้เราเนี่ยบันทึกท้ายบทสิ่งที่เราเรียนทั้งหมดนะคะลงในสมุดของเราตอนนี้นะคะให้ทุกคนเนี่ยหยิบสมุดบันทึกวิชาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะเป็นสมุดจดที่เราใช้เรียนในห้องเรียนนี่แหละเล่มใหญ่นะคะหยิบขึ้นมาเลยค่ะถ้าใครไม่ได้ติดตัวไว้ตอนนี้ให้ stop หยุดคลิปไว้ก่อนแล้วเดินไปหยิบได้เลยค่ะ พอได้สมุดมาแล้วนะคะให้เราเขียนวันที่นะคะวันนี้วัน อังคารที่สิบเก้านะคะ
เสร็จแล้วนะคะให้เราเขียนหัวข้อว่า บันทึก ท้ายบทที่หนึ่ง อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ บันทึกท้ายบทที่หนึ่งนะคะ เรื่อง คำและความหมายของคำ อย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ยสามารถ หยุดคลิปได้นะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าจดไม่ทันนะคะ หรือว่าเขียนตามไม่ทันคุณครูก็หยุดไว้ก่อน แล้วก็เขียนนะคะ แล้วค่อยกดเล่นใหม่ได้แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่การถ่ายทอดสด มันเป็นคลิปที่คุณครูอัดไว้นะคะ เราสามารถหยุดคลิปได้หรือว่ากดเล่นคลิปต่อได้ค่ะ สิ่งที่คุณครูอยากให้เราบันทึกนะคะ หนึ่งคือ ความหมายของคำ ข้อที่หนึ่งนะคะ ความหมายของคำ คำคือ คืออะไรคะ ให้เราเนี่ยหาคำตอบจากในบทเรียนนะคะ ที่คุณครูได้สอนไปเมื่อกี้เลย ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะว่าคำคืออะไร ข้อที่สอง ความหมายของคำ มี สองประเภท ประเภทที่หนึ่ง คืออะไรคะ ให้เราลองไปหาคำตอบมา และประเภทที่ สอง คืออะไร ให้เราไปหาคำตอบมานะคะ ง่ายมากเลย สามารถย้อนกลับไปดูกรอกลับไปดูได้นะคะ ความหมายของคำเนี่ยจะมีสองประเภท อ่ะ ทีนี้ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายนะคะ ยกตัวอย่าง ความหมาย ของ คำว่า กล้วยนะคะ กล้วยเป็นหนึ่งคำที่มีความหมายสองแบบเลยนะคะ ให้เราลองยกตัวอย่างมา หนึ่ง กับสองนะคะ หนึ่ง ความหมายโดยตรงของกล้วยคืออะไร ข้อที่หนึ่งนะคะ ความหมายโดยตรงของคำว่า กล้วยเนี่ยคืออะไร และข้อที่สอง ความหมาย โดยใน ของคำว่ากล้วยเนี่ยคืออะไร เท่านี้นะคะ เป็นอันเสร็จสิ้น บันทึกท้ายบทเรียนที่หนึ่ง ให้เราทำลงใน สมุดของพวกเราได้เลยนะคะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมว่า ทุกครั้งที่เรียนออนไลน์เนี่ยคุณครูจะแปะลิงก์ที่เป็นแบบทดสอบท้ายบทเรียนไว้ให้นะคะ เป็นข้อข้อข้อสอบสั้นๆ ห้า ข้อนะคะ ให้พวกเราเนี่ยกดเข้าไปทำได้เลยนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยจะเช็คชื่อเช็คคะแนนในการเรียนแต่ละครั้งนะคะ จากการทำแบบทดสอบ ฉะนั้นถ้าเราเข้ามาดูแล้วเนี่ยอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะ คุณครูจะแนบลิงก์ไว้ให้ วันนี้สวัสดีค่ะ